ผิวมันเนียนแล้วมันก็นุ่มมากๆเลย เข้าไปในกลางป่าใช่ไหมทุกคน แล้วก็ล้อมรอบด้วยต้นไม้ธรรมชาติภูเขาแม่น้ำ น้ำตกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเสียงนกร้องจิ๊กจิ๊กจิ๊กอย่างนี้เลยอะ ให้เซโนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แหม่ม MeganeMam นะคะ วันนี้ค่ะทุกคนแหม่มจะมารีวิวสครับนะคะของ Happy Sunday ค่ะ เย้ และสครับนะคะของ Happy Sunday เนี่ยก็มีด้วยกันนะคะทั้งหมด สอง กลิ่นนะคะ นั่นก็คือ จานเป็น NaturalScrub นะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นแรกนะคะที่เขาออกมาเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นตัวที่สองนะคะก็คือ SugarHoneyScrub นั่นเองค่ะ เนื่องจากแหม่มนะคะมีการซื้อมานะคะจากคลิป Unbox and Haul เนาะที่เป็นของ Happy Sunday ใช่ไหมคะ ทั้งสองตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยสนใจแล้วก็อยากจะรู้นะคะว่าความแตกต่างเนี่ยของสองตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร มี texture ยังไง หรือว่าสูตรมันเป็นยังไงเนี่ยก็ไปรับชมกันเลยนะคะ เย้ อันนี้นะคะก็จะเป็นเจ้าตัว Natural นะคะสครับค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆดูจากแพ็กเกจใช่ไหมคะ มันเป็นสครับที่มีส่วนผสมของส้มแอปเปิลแล้วก็วอลนัทใช่ไหม ตรงต้นไม้ที่เขาวาดเนี่ยมันก็จะมีตัวส้มนะคะ แล้วก็แอปเปิลแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมีวอลนัทด้วยค่ะทุกคน ก็ถือว่าเป็นการเก็บรายละเอียดที่น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน เราจะมาเปิดดมกลิ่นเจ้าตัวแรกนี้กันก่อนนะคะ คืออันนี้ค่ะ มันเป็นสครับใช่ไหมคะ ที่เขาบอกว่ามันจะเป็นสครับขัดผิวกลิ่นน้ำนมข้าวค่ะทุกคน ซึ่งแบบอะเอาจริงๆนะคะ ก็ไม่รู้หรอกว่ากลิ่นน้ำนมข้าวมันเป็นยังไงนะทุกคน แต่พอดมเนี่ยมันก็จะเหมือน มันจะเป็น feel แบบธรรมชาติอะค่ะทุกคน เหมือนกับว่าเข้าไปในกลางป่าใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ล้อมรอบด้วยต้นไม้ธรรมชาติภูเขาแม่น้ำน้ำตกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเสียงนกร้องจิ๊กจิ๊กจิ๊กอย่างนี้เลยอะ <laughs> กลิ่นมันให้อารมณ์แบบนั้นเลยค่ะทุกคน นั่นแหละ มันจะเป็น feel แบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ตามชื่อของรุ่นนี้เลยเนาะ ที่เป็น NaturalScrub นะคะทุกคน ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูกันที่ texture กันเนาะ ดูอยู่ คือมันไหลมา เนื้อ texture มันไหลออกมาง่ายมากเลยนะคะทุกคน ยังไงก็ถ้าเปิดใหม่มาก็ระวังมันหกนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้แบบแหม่มเทออกมามันก็ไม่ได้บีบเลยอะทุกคน มันไหลแบบผลักลงมาเลย <laughs> อันนี้นะคะ มันก็จะประมาณนี้เนาะ ซึ่งเม็ดสครับมันนะคะละเอียดมากทุกคน ละเอียดแบบละเอียดละเอียด แหม่มรู้สึกว่ามันไม่บาดผิวเลยนะคะ อันเนี้ย ตัวส่วนผสมก็จะมีจาก Papaya Extract นะคะ Oxyresveratrol เหรอคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ แล้วก็มีวิตามินซี แล้วก็วิตามิน อี นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่เขาออกมาต่อกันเนาะ ซึ่งเจ้ารุ่นนี้เนี่ยก็ตามชื่อมันนะคะ มันก็คือ Sugar นั่นเองค่ะทุกคน ตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็จะมีเจ้าหมีนะคะ Sugar Bear หรือเปล่านะ ซึ่งหมีน้อยตัวนี้นะออกมาจากสวนดอกไม้นะคะอ๋อแล้วก็นี่นะคะน้องเขาก็จะมีสายรุ้งด้วยพาดผ่านเห็นไหมเอ่ยตรงแพ็กเกจเขานะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นส่วนผสมนะคะ บอกส่วนผสมวิธีการใช้นะคะ แล้วก็พวกทั่วไปที่มันต้องมีอะเนาะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาลองดมกลิ่นกันเนาะ ซึ่งก็ไม่ต้องเดาก็รู้นะคะว่ามันน่าจะกลิ่นอะไร ก็คือไม่น้ำผึ้งก็ต้องน้ำตาลแหละเนาะ อืม ก็ตามนั้นเลยค่ะทุกคน กลิ่นมันหอมมากๆเลยนะคะ พูดเลย กลิ่นมันจะเป็นน้ำตาลค่ะ เหมือนน้ำเชื่อม เออ มันก็น้ำตาลแหละเนาะ เอาจริงๆ มันมีความคล้ายๆกับสบู่เด็กนะคะ ทุกคน สบู่เด็ก ซึ่งเป็นกลิ่นที่หอมมากๆเลยค่ะ หอมแบบหอมมากๆ โอเค ทุกคนจินตนาการตามนะคะ เหมือนกับว่าเราอยู่ในบ่อน้ำผึ้งนะคะ ทุกคน บ่อน้ำผึ้งแล้วก็ขอบบ่อจะมีน้ำตาลเกาะนะคะ feel นั้นเลยค่ะทุกคน เป็นประมาณนี้นะคะของ Sugar Honey Scrub นะคะ เราจะมาดูที่ texture กันเนาะ อันนี้เนี่ยจะมีความหนืดกว่านะคะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นมันเป็นน้ำตาลอะเนาะ มันก็เลยหนืดกว่าเจ้าตัว NaturalScrub นะคะ ตอนที่แหม่มบีบออกมาเนาะ สีของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองเลยทุกคน ส่วนผสมของสครับเจ้ารุ่นนี้นะคะ ก็จะมีน้ำตาลนะคะ แล้วก็วอลนัทนั่นเองค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เขาก็จะมีส่วนผสมนะคะที่บำรุงใส่เข้ามาด้วยเนาะ ก็คือเจ้าตัว Manuka Honey Extract นะคะ ก็ Organic Baobab Oil นะคะ Flower Acid แล้วก็ Mica Glitter Gold นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ หลักๆที่แบบเห็นเนี่ยมันก็จะมีน้ำตาลเนาะ แล้วก็จะมีเม็ดสครับนะคะ นิดนึงที่มันเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดที่มันเป็น glitter สีทองอะค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะ เท่าที่สายตาแหม่มเห็นเนาะ ไอ้เจ้าตัวนี้มันก็จะมีความสครับที่เม็ดใหญ่กว่าเจ้าตัว Natural นิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นเม็ดน้ำตาลเนาะทุกคน ใช่ เม็ดน้ำตาลจะใหญ่มากๆเลย แล้วก็ feel ในการที่เราถูๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะหนืดๆหน่อยนะคะ แต่กลิ่นมันแบบหอมมากเลยทุกคน กลิ่นของ NaturalScrub เนี่ยมันจะเข้าไปในป่าใช่ไหมคะ แต่อันนี้ก็คือเข้าไปในบ่อน้ำผึ้งค่ะทุกคน ก็เผื่อใครแบบชอบเลือกกลิ่นด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ในส่วนของเรื่องราคานะคะ เจ้าสองตัวนี้นะคะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ให้มาในความจุ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เท่ากันทั้งสองตัวเลยนะคะ
MeganeMam
ต่อมานะคะ เราก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันนะคะ ขอเริ่มที่เจ้า NaturalScrub ก่อนเนาะ อันนี้เนี่ยก็คือส่วนใหญ่สครับใช่ไหมคะ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ใช้สครับบ่อยเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับว่าอันนี้ก็เพิ่งมาใช้จริงจังนะคะ เป็นแบรนด์แรกเนาะที่เพิ่งมาใช้จริงจังเอานะคะ แหม่มเนี่ยสครับเนี่ยอาทิตย์ละครั้งนะคะทุกคน ซึ่งแหม่มก็ใช้สลับกันไปเนาะทั้งสองสูตรเลย เรามาพูดกันที่เจ้า NaturalScrub ก่อนนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยตามที่แหม่มใช้นะคะ ก็คือด้วยความที่ texture มันนะคะ มันจะแบบละเอียดเป็นสครับที่ละเอียดมากๆเลยทุกคน ซึ่งแหม่มใช้ใช่ไหมคะ แล้วแหม่มรู้สึกว่าเออผิวมันนุ่มขึ้นค่ะทุกคน ขณะที่เราแบบบีบแล้วก็ถูถูถูไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ อันนี้เหมือนเขาบอกว่าให้ถูวนขณะผิวที่เปียกเนาะประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะแหม่มก็ถูถูถูไป เสร็จแล้วพอแหม่มล้างอะค่ะ ก็คือแบบผิวมันเนียนมันนุ่มมากเลยทุกคน ซึ่ง มันมันตรงคำเคลมของเขานะคะทุกคน คือเป็นสครับที่ทำให้ผิวแบบนุ่มนุ่มนุ่มมากๆเลยนะคะเจ้าตัวนี้เนาะ ต่อมานะคะเราก็จะมากันที่เจ้าตัวที่สองนี้นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น Sugar Honey Scrub นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยส่วนผสมหลักๆเนาะก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ ซึ่งเม็ดสครับมันเนี่ยก็คือน้ำตาลมันจะทำให้แบบมีเขาเรียกว่าอะไรอะตัวสครับมันนะคะจะเม็ดใหญ่นิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลนะคะ เขาบอกว่าให้ขัดเบาๆนะคะ บนผิวที่เปียกหมาดๆนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เหมือนมันจะน้อยกว่าของเจ้าตัวนี้เนาะเพราะเจ้าตัวนี้เหมือนถูวนได้นะคะ สามถึงห้า นาทีเนาะส่วนนี้ก็ สองถึงสาม นาทีนะคะ อันนี้เนี่ยก็ถ้าใครไม่ชอบเจ้าตัวสครับใหญ่ๆนะคะ ก็อาจจะรอให้มันละลายนิดนึงแล้วเราค่อยๆถูก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราถูไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงน้ำตาลมันก็ละลายอยู่แล้วค่ะทุกคน นอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวน้ำตาลที่มันละลายเนี่ยมันยังมีเม็ดสครับเม็ดเล็กๆนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ อยู่ด้วยเนาะก็น้ำตาลละลายแล้วเนี่ยไอเม็ดสครับสีน้ำตาลเข้มเนี่ยมันก็จะยังอยู่ก็เราก็ใช้วนๆๆสครับไปก็ได้เนาะแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นน้ำตาลใช่ไหมคะ ก็คือแหม่มก็แนะนำนะคะว่าอันนี้เนี่ยให้บีบใช้แบบว่าสครับทีละส่วนก่อนนะคะ อย่างเช่นเราจะสครับแขนก่อนเราก็บีบไปที่แขนก่อนนะคะ ใช้ที่แขนก่อนเนี้ยแล้วเราก็ค่อยมาอันที่ขาก็ได้หรือที่ตัวเนี้ยก็แบบใช้ไปทีละส่วนดีกว่า เพราะว่าถ้าเราบีบหมดเลยอะค่ะ ตัวน้ำตาลมันจะละลายก่อนเนาะแต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันมีตัวสครับที่มันเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ก็ใช้อันนั้นได้ด้วยเหมือนกันสครับได้ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำเนี่ยก็คือบีบทีละส่วนนะน่าจะดีกว่านะคะ มันจะได้ใช้เม็ดน้ำตาลในการสครับด้วยเนาะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือแหม่มก็สครับแล้วก็ถูวนไปใช่ไหมคะ ได้ผิวเนียนนุ่มลื่นเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกับเจ้าตัว Natural เลย แต่ว่าส่วนตัวนะคะที่แหม่มใช้เนาะแหม่มรู้สึกว่าเจ้าตัว Natural อันเนี้ยมันมีความทำให้ผิวนะคะ เนียนนุ่มลื่นมากกว่า มากกว่าเจ้าตัวนี้เนาะ เจ้าตัวกลิ่นของมันเนี่ยจะมีความเป็นธรรมชาตินะคะ ป่าไม้เหมือนกับว่าเรากำลังเข้าไปอยู่ในท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ก็เป็นกลิ่นที่แบบมันมันไม่ได้แบบแย่อะไรนะคะ ทุกคนก็คือเป็นกลิ่นที่แบบธรรมชาติแต่ทุกคนก็เหมือนตัวเองเข้าไปในป่านะคะแล้วไปอาบน้ำในป่าอะไรแบบนี้เนาะใครแบบกำลังมองหาแบบว่าสครับที่ทำให้ผิวเนียนนุ่มลื่นเนี่ยแหม่มก็แนะนำตัวนี้เนาะ ส่วนอีกตัวนึงนะคะก็จะเป็นเจ้าตัวรุ่น Sugar Honey Scrub นะคะ ให้ผิวนะคะมีความเนียนนุ่มลื่นเหมือนกัน อาจจะยังไม่เท่ากับเจ้าตัว Natural Scrub นะคะ แต่ไอตัวเนี้ยมันดีตรงที่ texture ค่ะทุกคน คือ texture มันอะมีความแบบหลูหลาแบบว่าถ้าใครอยากลองแบบสครับที่มันดูแปลกใหม่ดูแบบมีความเล่นสีสันนะคะ ใช้แล้วแบบมีความสุขนะคะทางใจหรืออะไรเงี้ย เป็นสครับที่น่าลองไม่แพ้กันเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีความเป็นน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีกลิ่นน้ำผึ้งใช่ไหมคะ น้ำตาลน้ำผึ้งแล้วก็ มีผง glitter นะคะ สีทองที่มันทำให้ความรู้สึกว่าแบบว้าวเป็นสครับที่ดูรวยมากจริงๆค่ะอันนี้ และกลิ่นนะคะ มันก็จะเป็นกลิ่นเหมือนสบู่เด็กนะคะ เป็นสบู่เด็กที่มันเป็นกลิ่นน้ำผึ้งแล้วก็น้ำตาลนะคะทุกคน เป็นการสครับนะคะที่เราอยู่ในบ่อน้ำผึ้งและมีขอบน้ำตาลนะคะโรยอยู่นั่นเองค่ะทุกคน
MeganeMam
และนี่นะคะก็จะเป็นรีวิวสครับนะคะจาก HappySunday นะทั้งสองสูตรนะคะที่แหม่มได้ลองใช้มานะคะ ส่วนตัวนะคะถ้าเอาส่วนตัวเลยจริงๆเนี่ยแหม่มเชียร์ตัวนี้นะทุกคน เพราะแหม่มรู้สึกว่ามันแบบให้ความเนียนนุ่มลื่นที่แบบมันเนียนนุ่มลื่นกว่าเจ้าตัวนี้นะคะ แบบเห็นได้ชัดจริงๆอะค่ะว่าแบบผิวมันเนียนแล้วมันก็นุ่มมากๆเลย แล้วก็ทิปเล็กน้อยนะคะ ทุกคน หลังจากที่ทุกคนสครับผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบว่าล้างตัวอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยแหม่มนะคะก็แนะนำว่าให้ทุกคนนะคะจะใช้พวก baby oil หรือว่าจะเป็นพวกน้ำมันมะพร้าวนะคะ ที่เป็น oil oil นะคะ คือถ้าอาบน้ำเสร็จยังไม่ต้องเช็ดตัวนะทุกคน แล้วก็บีบ oil เนี่ยต่อเข้าไปได้เลยนะคะ ตามที่หลังจากเราได้ล้างตัวสครับเรียบร้อยนะคะ มันก็จะยิ่งทำให้ผิวนะคะมีความเนียนนุ่มแล้วก็ลื่น แล้วก็ผิวนะคะดูมีความชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะทุกคน อันนี้เป็นทิปเล็กๆน้อยๆเนาะ <laughs> ยังไงก็หวังว่านะคะคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังเล็งซื้ออยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรนี้นะคะ สูตร NaturalScrub หรือว่าจะเป็นสูตร Sugar Honey Scrub นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นรีวิวนะคะ ที่ช่วยให้เพื่อนๆนะคะ ได้ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอถัดไปกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย รู้สึกเหมือนเสียงจะหายนะคะ ผมต้องไปกินน้ำด้วยล่ะทุกคน บ๊ายบาย มาตานี่ โอเค เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ ก็ อย่าลืมนะคะ โอเค เอาใหม่ แล้วก็ จะพูดอะไรวะ โอเค โอเค